แล้วที่คอคืออะไรไหนคอเอาออกมาดิไหนดูคอดิ
กาก็ของพี่
ใช่ค่ะ
ข้อมืออ่ะ เอามาจากไหนข้อมือเพชรมาจากไหน
แฟนซื้อให้กับผัวซื้อให้
ซื้อมากี่บาทนะข้อมือเนี้ย
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าไม่มีใบเสร็จไม่มีบัตร
กี่ชิ้นครับที่ตัวเขา
3 ชิ้น
ผู้กอง
ชื่ออะไรลูกพี่ชื่ออะไร
วงสัมพันธ์
วงสัมพันธ์
สัมพันธ์ครับ
สัมพันธ์นามสกุล
ปากกระทุ่ม
นี่พี่สาวหรือว่าใคร
คะ
พี่สาวหรือใคร เราเป็นอะไรกัน
เป็นพี่น้องกันค่ะ
คนใส่แหวนทีสองวงสามวง
โอ้ยแล้วมันใส่แหวนถึงนิ้วอ่ะ
นี่พี่สาวหรือใคร แล้วที่คอคืออะไรไหนคอเอาออกมาดิไหนดูคอดิ โอ้โหใช่ไหม
ก็เนี่ยครับ
เรียกผู้
นาฬิกาก็ของพี่
ใช่ค่ะ
ข้อมืออ่ะ ข้อมือเพชรอ่ะ
ก็ใช่ค่ะ
อันนี้ข้อมือเพชรอันนี้ ไม่ต้องถอดนี่ข้อมือเพชรเนี่ย
เอามาจากไหนข้อมือเพชรมาจากไหน
แฟนซื้อให้กับผัวซื้อให้
แฟนคนเมื่อกี้เหรอ
สามีอะค่ะ
ซื้อที่ไหนครับ
ตลาดควายค่ะพี่
อ๋อซื้อมาจากไหนกี่บาทอ่ะ
วิลเลจนะพี่ วิลเลจโชคชัยสี่อะพี่
อ๋อ
หลักที่160อ่ะ
อ๋อ160 บาท
หลักหม้อน้ำหม้อไฟนะพี่
ซื้อมากี่บาทนะข้อมือเนี้ย
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าไม่มีใบเสร็จไม่มีบัตร
อ๋อซื้อมาจากตลาดควาย
เพราะมาถึงเขาก็ห้อยไว้อีกทีหนึ่ง น่าจะเขาก็คงเข้าไปลักที่บ้านเรามาหรือเปล่า
ลองถอดมาวางแล้วก็จะได้ชัดข้อมือ
นาฬิกา
ที่มาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะไม่เหลือแล้วค่ะอันนี้เพิ่งได้มาเมื่อวาน
แหวนไหนหมดคะ
ฮะ
แหวน มีแหวนอีก4-5 วงแต่ อันนี้
นาฬิกาข้อมือเพชรใช่ไหมพี่
ข้อมือคิตตันค่ะ
ข้อมือคิตตัน
2 เรือนอันนี้ไม่ใช่
มีนาฬิกาเกสอยู่
ชุดเฉพาะกิจ ทำงานอยู่ในจังหวัด ใช่ทางโรงพักนี่เวลามี
แล้วในที่มือเขา ในข้อมือเขา สร้อยที่ข้อมือเขาอีก
กี่ชิ้นครับที่ตัวเขา
ผู้กองครับ
3 ชิ้น
ผู้กองบอยแกไปช่วยชุดไหน
มีนาฬิกาสองแล้วก็
ชุดยาจังหวัด
สร้อยข้อมือ
ชุดยาจังหวัด
มีหน้าร้านไหม
คือชุดนั้นเหรอ คือมันหลายโรงพักมารวมกันซึ่งโรงพักพญาเราไม่
มาแจ้งความเอาตังค์ที่ไหนมาเล่น
ผมเติม300เอง <laughs> เติม300มีบอกด้วยว่าเติมเท่าไหร่เติม300เองนะผมเล่นได้เยอะ เยอะมากเลยเติม300เอง
ติดไหมพี่สล็อต
ฮะ
ติดไหม
ก็ติดอยู่
เล่นทุกวันเลย
เล่นทุกวันเลยครับ
เติมทีละ300
ครับบางทีก็1,000แล้วแต่ถ้าวันไหนได้เยอะเวลาเสียกลับคืนก็เติมเยอะเติมเยอะเลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ